สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม sunzerday นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ FC อะไรเช่นเดิมครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่กับรายการรีวิวแผนจากทางบ้านกันอีกแล้วผมก็ EP ที่ 35 กันแล้วนะผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ส่งทีมให้ผมรีวิวกันนะผมก็ใครที่ส่งมาก็รอทีมกันหน่อยนะผมเพราะว่าหลายคิวมากๆครับผม ก็ทีมนี้นั้นเป็นฟูลบาซ่าไงไปดูกันเลยครับผม let's go เอาเลยครับผมนี่ก็คือทีมของเขานะผมก็แผนผมปรับให้นะผมทีมนี้ก็เป็นระบบ 41212 นะผมก็เป็นฟูลบาร์เซโลนาบวก8ผสมบวก5 4 ตัวครับผมโอเคนะมูลค่าทีมครับผม1ล้านล้านนะครับผมสุดยอดจริงๆครับ ก็มาดู team color หน่อยครับผมก็เป็นโออบวก3ครับส่งสั้นบวก3แล้วก็ควบคุมบอลบวก3นะครับผมมาดูที่ตัวแรกกันเลยครับผมมาครับเป็นบราโวครับผมเป็นปี BTB บวก8ครับผม ดูครับโอ้โหพุ่งรับครับ128นะครับผมรับบอลยืนตำแหน่งครับ131ไปเลยส่งบอล130ครับแล้วก็ GK ปริยากับปริยาผม128ไปเลยสุดยอดครับบาโบนิสัยที่อยู่ก็ประมาณนี้ครับผมโอเคนะแบ็คขวาผมเป็นเซอร์กี้โรเบโตเป็นปี BTB บวก8ครับผมก็ความเร็วพอมีอยู่ครับผม129 speed ต้น125ครับโอเคนะยืนตำแหน่ง128ครับแล้วก็เด่นๆนี้ก็ส่งสั้นนะครับผม136ไปเลยเปิดบอลส่งไกล130ครับผมเลี้ยงบอล127ครับควบคุมบอล132ไปเลยครับผมโอเคนะ เข้าปะทะ129ครับผมปริยา128สไลด์129ไปเลยความมืด135ไปเลยโอ้โหสุดยอดครับแล้วก็เล่นได้หลายตำแหน่งจริงครับดูครับถือว่าสารพัดประโยชน์จริงครับเซอร์กี้โรเบโตโอเคเลยครับผมแบ็กซ้ายครับผมเป็นมิเรนด้าครับผมเป็นปี RTN บวก8ครับผมดูครับโอ้โหความเร็ว speed ต้นครับ132 130ไปเลยครับผมพลังการยิง128ครับผมโอเคนะส่งสั้น130ครับผมควบคุมบอล135ไปเลยสุดยอดครับห้องตัว128เข้าปะทะ130ครับผมเข้าสกัด128ครับผมสไลด์131ความบึด133ไปเลยครับผมโอเคนะมิเรนด้าส่วนสูง185ครับรูปร่างผอมนะมาดูที่คู่เซนเตอร์ครับผมเป็นคาเซเลสครับผมเป็นปี BTB บวก8คู่กับปูโยครับผมเป็นปี BTB บวก8เหมือนกันครับผมก็ในเรื่องความเร็วนี่ต้องให้คาเซเลสครับผมดูครับความเร็ว speed ต้น126ไปเลยครับผมโอเคนะส่วนอ่านเกมนี่ปูโยดีกว่า11เลยครับผม121โอเคนะครับผมส่งไกลดีกว่าครับผมยิงโค้งเลี้ยงบอลนี่คาเซเลสดีกว่าหมดเลยครับผมการควบคุมบอลหรือเลี้ยงบอลนะครับผมโอเคนะแต่ในเรื่องเกมรับนี่ต้องให้ปูโยครับผมดูครับโอ้โหสีแดงเยอะจริงๆครับผมสมดุล133ครับผมประกบตัว131ครับเข้าปะทะ129ครับผมเข้าสกัด130ครับโหม่งบอลสไลด์ครับผม133ความแข็งแกร่ง129ครับความอืด128ดุดัน135ครับควบคุมอารมณ์131นะครับผมส่วนกระโดดนี่คาเซสดีกว่า5ครับผม133โอเคนะประมาณนี้ครับผมทั้ง2ตัว ส่วนนิสัยที่อยู่ก็ประมาณนี้แล้วผมก็ปุโยนี่โอ้โหถือว่าโอเคนะผมในเรื่องเกมรับนี่งูกระทิงปอดนี่มีครบครับผมส่วนคาเซเลสนี่ไม่มีครับผมโอเคนะประมาณนี้ครับผมมาดูกองกลางตัวรับครับผมเป็นเปอร์ตีนะเป็นปี LN บวก5ครับผมก็ความเร็ว speed ต้นก็ถือว่าพอใช้ได้ผมพอมีอยู่พลังการยิง122ครับผมยิงไกลพอใช้ได้อยู่นะตัวนี้ดูกันคร่าวๆครับผม stat นะครับประมาณนี้เลยความมืด126นะครับผมโอเคนะก็ตัวนี้ในเด่นในเรื่องโหม่งบอลก็ได้นะปีนี้ผมเคยเจออยู่โอเคนะมาดูคู่กองกลางผมเป็นราคิติดครับผมเป็นปีกัปตันบวก8ครับผมคู่กับยายาตูเล่ครับผมเป็นปี JNM นะครับผมบวก5นะโอเคนะผมเป็นปีใหม่ๆครับผมก็น่าจะ AI ดีอยู่ครับผม แต่ดูครับค่าพลังนี้ต้องให้ราคิติดดูครับโอ้โหดูจากสายตาแล้วดูยังโหดครับผมราคิติดเนี่ย speed ต้น130ไปเลยความเร็ว124ไปแล้วผมโอเคนะส่วนพลังการยิงนี่เท่ากันนะผม133ยิงไกลดีกว่า4ครับผม135โอ้โหดูครับดูกันคร่าวๆครับผมส่งสั้นดีกว่า5ไปเลย137ครับโอ้โหส่งไกล134ฟรีคิกยิงโค้ง130 131นะเลี้ยงบอลครับยายาตูเล่ดีกว่า4ครับผม132ควบคุมบอลคล่องตัวนี่โอ้โหราคิติดดูครับดีกว่า18ไปเลยคล่องตัวเนี่ย134สมดุลต่างกันแค่1ครับผมปริยาดีกว่า12เลยราคิติดนะครับโอเคเลยส่วนในเรื่องเกมรับนะครับผมยายาตูเล่จะดีกว่าเล็กน้อยนะครับผมดูครับเข้าปะทะดีกว่า6ครับผม127ไปเลยโหม่งบอลเข้าสกัดนี่พอๆกันนะครับผมสไลด์ดีกว่า9นะความแกร่งดีกว่า17ไปเลยครับผมดูครับส่วนสูงคือ188ไปเลยครับผมโอเคนะน้ำหนัก90ไปเลยนะครับผมโอเคเลยก็ทำให้แบบความแกร่งดีกว่าครับผมโอเคเลยส่วนความอึดนี่ราคิติดดีกว่า5ผม135นะควบคุมลม134ประมาณนี้เลยส่วนดูดานนี่ยายาตูเล่ดีกว่า9ผม127นะประมาณนี้เลยนิสัยที่มีอยู่ก็โอเคนะถือว่ายายาตูเล่นี่ครบเครื่องเลยครับผมคือเล่นได้หลายตำแหน่งอยู่ครับผมดูครับคือยืนตรงกลางก็ได้หรือจะเล่นเกมรุกหรือจะเล่นกลางรับก็ได้นะคือทำได้หมดเลยครับผมส่วนราคิติก็เหมือนกันนะผมโอเคนะครับผมประมาณนี้เลยครับผมมาดูกองกลางตัวรุกครับผมเป็นเลโอเนลเมสซี่ครับผมเป็น PHG บวก5ครับผมก็ speed ต้นนี่131ไปเลยครับผมโอเคนะจบสกอร์134ครับก็น่าจะจบสกอร์ได้ดีแน่นอนครับผมถ้าให้ได้จบนะครับผมยิงไกลก็ถือว่าใช้ได้นะ126ครับผมดูกันคร่าวๆครับผมฟรีคิกใครที่แบบสายฟรีคิกนี้ก็ใครใช้เมสซี่ก็น่าจะโอเคอยู่นะยิงโค้ง130ครับเลี้ยงบอล134ควบคุมบอล128ครับคล่องตัวสมดุลครับ134นะครับผมโอเคเลยเมสซี่ควบคุมอารมณ์134นิสัยที่มีก็คือใช้ได้แล้วผมประมาณนี้เลยเลโอเนลเมสซี่ครับผมโอเคครับก็คือเล่นเกมรุกได้หลายตำแหน่งเลยครับผมโอเคนะประมาณนี้เลย มาดูคู่กองหน้าครับผมเป็นเทอรี่ยองรีครับเป็นปี UT บวก5นะครับผมคู่กับลูคเดยองเป็นปี BTB บวก8ครับผมก็หูลูคเดยองถนัด2เท้าด้วยนะครับผมโอเคนะส่วนสูงเท่ากันครับส่วนเทอรี่ยองรีจะรูปร่างผอมหน่อยนะครับผมแต่ดูครับ stat ครับผมความเร็ว speed ต้นครับต้องให้เทอรี่ยองรีจริงๆครับผม130ไปเลยโอ้โหส่วนจบสกอร์นี่เท่ากันนะผม132พลังการยิงดีกว่า3ของผมลูคเดยองนะยิงไกลเทอรี่ทำได้ดีกว่าครับผม126ไปเลยยืนตำแหน่งลูเดยองยืนตำแหน่งได้ดีกว่าครับผม132วอลเล่129นะครับผมแต่ในเรื่องโอ้โหดูครับเลี้ยงบอลยิงโค้งนี่คือเทอรี่กินขาดครับผมดูครับโอ้โหสุดยอดสุดยอดคล่องตัวนี่ดีกว่า23เลยนะ130ไปเลยควบคุมบอล131ครับยิงโค้ง133ก็ผ่านโค้งได้ดีแน่นอนครับส่วนลูคเดยองนี่น่าจะยิงได้อย่างเดียวครับผมยิงคมได้อย่างเดียวผมปั่นโค้งน่าจะทำไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะครับผมโอเคนะแต่ควบคุมบอลนี่พอใช้ได้ผมลูคเดยองโหม่งบอลนี่ต้องให้ครับผมลูคเดยอง137ไปเลยครับผมความแข็ง130ครับผมความอึดนี่ต่างกันแค่1ครับผมส่วนกระโดดลูคเดยองดีกว่า6นะครับผม124ส่วนควบคุมอารมณ์นี่เทเรยองดีดีกว่า19เลยครับผม134โอเคนะประมาณนี้เลยนิสัยที่อยู่ก็ประมาณนี้ครับผมก็เทเรยองดีนี่เล่นปีกก็ได้ครับผมดีกว่า1ด้วยครับผม127นะ คือมี Early Cross ผมก็แบบคอยอาจจะแบบคือวิ่งฉีกมาเปิดโหม่งให้ลูกเดยองก็ได้ครับผมโอเคนะประมาณนี้ครับผมลูกเดยองก็จะมี power header ครับผมโอเคครับผมมาดูตัวสำรองกันหน่อยครับผมก็มีเนมาร์เจอาร์อัลซูฟาติลุยโซเลสลิเกลเม่โบเตงกูโดกันซาบอต้าครับผมแต่ว่าเราเน้น11ตัวจริงเหมือนเดิมครับผมก็ไปดูแท็กติกทีมและแท็กติกนักเตะกันแล้วผม let's go และนี่ก็คือแท็กติกทีมนะครับผมก็เล่นเกมรับครับผมเป็นแบบสมดุลครับเล่นในกว้าง5เล่นในลึก5ครับผมเกมบุกครับต่อบอลเป็นแบบส่งบอลไกลครับผมเล่นในกว้าง5เล่นในกรอบ5ครับเตะมุมฟรีคิกครับ1ครับแล้วก็รูปแบบทีมเป็นปกตินะครับผมและนี่ก็คือแท็กติกนักเตะครับก็ประมาณนี้ครับเอาแหละไปลงแรงกันเลยครับผม let's go เอาละครับผมทีมเราจะด้วยเป็นฟูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาแน่นอนเกมนี้ มาครับผมฝั่งเราจะบุกจากซ้ายไปขวาครับผมฝั่งนู้นเริ่มเคลียร์ก่อนมาครับ พอสโค เจอเทเรยองรีดักไว้ได้ครับผมแล้วมาครับเทเรยองรี เทเรยองรีไปครับผมไปคนเดียวครับเทเรยองรีแล้วยังไงลองไปก่อนครับเจิงเซฟฟันเดอร์ซาแต่ว่านี่ครับลูกเดยองครับ เก็บซ้ำได้ครับผมสุดยอดครับ นี่ครับ ได้กลิ่นเลือดตรงนี้พอดีครับผมซัดไปให้เลยครับผมโอเคครับ พอสโกให้มาที่รัดฟอร์ดเจอยายาตูเร่ครับนี่ครับ ยายาตูเร่ ยายาตูเร่ให้มาที่ลูเดยองเจอเขาสกัดนิดนึงเสียบอลไป โรโตคาร์ลอส รัดฟอร์ด เจอนี่เซอร์กี้โรเบโตโอเค บรูโน่ให้มาที่โรนัลโดเจอปูโยครับนี่ครับเข้าสกัดหนักแน่นจริงๆครับไม่ฟาวด้วย พอสโกให้มาที่โรนัลโดเจอคาไซเลสครับเข้าอย่างเร็วครับผมเมสซี่ มาครับออกมาเล่นริมเส้นตรงนี้ครับเมสซี่แล้วไปครับเมสซี่ เมสซี่เห็น ฝั่งเสาไกลครับผมลูกเดยองแต่ว่าโอเคเมสซี่ตรงนั้นได้ฟรีคิกครับผม ลากิติชครับอยู่ที่บอลเปิดมาอองลียังไม่ได้ครับผมลากิติชมาใหม่ เปิดไปครั้งหนึ่งยายาตูเร่ลูกนี้ครับโอ้โหขึ้น กระโดดมาโหม่งอย่างสวยครับผมโอ้โห 2-0 ไปเลยดูครับ สุดยอดครับ มาที่ลูกเดยองเอาครับผมเป็นชิงกันครับผมเมสซี่ first touch ลูกนี้ เจอ ลงมาช่วยได้ดีครับฝั่งนู้น โอเคครับนี่ครับปูโยสุดยอดครับ ลูกเดยอง เดยองให้มาที่ลาคีติดครับผม ลาคีติด first touch มาลาคีติดยังไงยัง โอเคยังวางบอลไว้ได้อยู่ ลาคีติด ปั่นโค้งมาเลยครับลาคีติดลูกนี้ครับโอ้โหสุดยอดครับ 3-0 ไปเลยครับอีวาลาคิติดครับผมสุดยอดโอ้โห มีบางบอลได้ครับผมแล้วก็เลี้ยงหาจนมุมยิงจนได้ครับผม อย่าตู่เล่แทงมาเมสซี่ first touch มายังดักไว้ได้ครับผมเคลียร์มาก่อนคาเซเรสมงมา คอสโคให้มาที่โรนัลโด เปิดมามิรันดาโอเคหมอออกมาได้ครับลาคิติดให้มาที่เทเรโอรี first touch ไปแล้วครับผมเทเรโอรีไปที่ ลูกเดยองครับผม ลิ้นพันนิดนึงครับผมลูกเดยองขอลองยิงเองครับปัดไว้ก่อนครับผมวันเดอร์ซา เทเรโอรี อองลีเอ้า จับบอลไม่ดีครับผมแล้วจะโดนสวนครับผมตอนนี้ซานโช ดวลกับคาเซเลสครับผม นี่ครับคาเซเลสอ่านเกมดีครับผม ปูโยให้มาเมสซี่ ให้มาที่เทอร์ดี้องลีครับผมดูครับความเร็ว ครับโอ้โห เปิดมาให้กับลูกเดยองโอ้โหแล้วซัดไปอีกครับได้ครับผมโอ้โห 4-0 ไปเลยครับสุดยอดครับลูกเดยองนี่ครับโอ้โหโหม่งเหมือนโหม่งวืดครับผมแต่ว่าบอลตกข้างหน้าก็หวดไปเลยครับ ถ้าสองเท้าอยู่แล้วผมลูกเดยอง ก่อนหมดเวลาครึ่งแรกครับผม เปิดตีดักไว้ได้เอาแล้วผมจะได้อีกลูกไหม ยาย่าตูเล่ยาย่าตูเล่ เปิดมาให้กับเทอรี่องลี ตั้งตรงตัววันเดอร์ซาร์ เมสซี่ให้มาที่ลาคิติชครับผม ลาคิติชลาคิติช ลาคิติชหลบมาเองครับลาคิติชเหลือตัวสุดท้ายครับผมนิดเดียว โอ้โหเกือบได้โซโล่ครับผม พอสโคเปิดมาให้กับที่ซานโชเจอมิรันดาครับผม โอเคสวย โปโย โอ้โหสวยครับ ช็อตนี้สวย อีวาลาคีติดลูกนี้ครับเรียบร้อยครับผม โทรหน่อยครับผมขอโทรหน่อย 5-0 ไปเลยโอ้โหดูครับหาช่องดีครับผม จ่ายมาก็ดีครับผมต้องชมคนจ่ายครับผมจ่ายมา killer pass มาเลยครับผมสุดยอดครับ มาดูต่อครับผม โอเคครับสกี้โรเบโตสวยงาม ลูเดยองให้มาที่เทอรี่องรี เทอรี่องรี ดึงจังหวะหน่อยครับผมลาคิติชให้มาที่ยายาตูเล่ลูเดยองให้มาที่องรีองรีเกี่ยวมาที่เมสซี่เมสซี่ลองปั่นด้วยซ้าย นิดเดียว ปัดไปก่อนครับผมวันเดอร์ซา ลาคิติชเปิดมาลูกนี้วันเดอร์ซาออกมาโชว์ก่อน คาเซเลส คาเซเลสให้มาที่ยายาตูเล่ยายาตูเล่ให้มาที่มิแรนดาซัดด้วยซ้ายติดบล็อกครับ วันเดอร์ซาเปิดไม่ดีครับผมลูเดยองเก็บได้ให้มาที่เทดดี้องรี first touch มาสวยครับ องรีลองปั่นด้วยซ้ายหน่อยเขาขยับโกแต่ว่าก็นี่ครับความคมของเทดดี้องรีครับผมโอ้โห 6-0 ไปเลยฝั่งนู้นขอหยุดเกมเลยครับผมโอ้โหแล้วก็ออกจากเกมไปครับผมฝั่งนู้นคือสุดยอดจริงๆครับฝั่งเรา บุกแหลกจริงๆครับผม ก็ไปดูเดี๋ยวไปดูสถิติกันเลยครับผม let's go นี่ครับมาดูสถิติกันเลยครับผมก็เราชนะไป6-0ครับผมแต่ว่าเขาจะเกมไปก็ได้ 3-0 เท่านั้นครับน่าเสียดายครับดูครับโอกาสยิงแล้วผม11เข้ากรอบ10ครับผมฝั่งนู้นไม่ได้โอกาสบุกเลยครับผมไม่โอกาสยิงผู้ผิดนะผมไม่มีโอกาสได้ยิงเลยครับผมเพราะว่าหูกองหลังเรานี่คืออย่างหนาแน่นจริงครับแต่ว่าตัวเราก็โหดกว่าด้วยแล้วผมแตกต่างกันตรงนี้ด้วยนะครับผมโอเคนะมาดูเรตติ้งครับก็เป็นยาย่าตูเล่ครับได้ไปครับผม 9.6 ครับก็ถือว่าสุดยอดจริงครับยาย่าตูเล่นี่คือแบบคือยืนฝั่งนี้คือแบ่งกับเมสซี่นะคือเมสซี่นี่จะโยกไปฝั่งนี้กับลาคิติชนะครับผมแล้วยาย่าตูเล่นี่คือฝั่งนี้คือเก็บกินหมดแล้วผมแล้วคือโหม่งทำประตูได้ด้วยคือสุดยอดจริงครับเป็นกองกลางเบอร์8ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะผมคือแบบคอยคุมเกมคุมจังหวะคือทำได้หมดผมหรือจะเติมขึ้นมายิงเองก็ได้นะคือทำได้หมดจริงๆครับยาย่าตูเล่นี่คือสุดยอดจริงๆครับ น่าใช้จัดๆครับผมใครที่แบบฟูลแมนซิตี้หรือฟูลบาร์เซโลนานะครับผมสุดยอดครับสุดยอดลูเดยองครับก็ถือว่าตัวนี้คือถนัดสองเท้าคือทำได้หมดครับผมยิงได้หมดครับผมทั้งสองเท้าแต่ว่าโหม่นี่คือโหม่ก็ดีนะแต่ว่าจังหวะที่โหม่นี่คือโหม่งวืดนะครับผมแต่ว่ายังดีที่บอลเข้าทางครับผมแล้วก็ซัดเข้าไปครับผมสุดยอดจริงๆครับ ได้ไปเลยครับผม 9.5 ใครที่แบบถนัดกองหน้าสายสูงๆแล้วพิ้วๆหน่อยนะครับผมก็รู้เดยองครับผมสุดยอดจริงๆครับอีวาคิติครับก็ได้ไป 9.3 ครับก็ตัวนี้คือเติมมาสุดจี๊ดจริงๆครับผมทะลุช่องน่าจะยาย่าตัวเองใช่ไหมที่แบบจ่ายทะลุช่องมาให้ราคิตินะครับผมแล้วหาช่องดีมากๆครับ ราคิตินะครับผม สุดยอดครับยิงไปคมๆครับแล้วก็จังหวะบังบอลก็คือมีรูปร่างที่แบบเขาเรียกรูปร่างแบบไม่ได้หนาเกินไปครับผมบังบอลได้ครับผมแล้วก็เลี้ยงมาจนยิงจนได้ครับผมปั่นโค้งๆนะครับผมสุดยอดจริงๆครับโอเคเลยราคิติดสุดยอดครับสมแล้วครับที่เข้าพลังอย่างโหดครับผมเทเดยองนี่ก็ถือว่าในเกมนี้มีประตูไหมผมจำไม่ได้นะ มีครับมีจำได้อยู่ครับผมปั่นด้วยซ้ายนะโอเคเลยครับผมไม่รู้มีประตูอื่นอีกไหมนะผมแต่ว่าโอเคเลยคือ first touch ทีนี่เป็นหายครับผม สุดยอดจริงครับเทเดยองดีซ้ายก็ได้ขวาก็โคตรโหดเลยครับผมโอเคนะเทเดยองดีสุดยอดสุดยอดเร็วจี๊ดแน่นอนครับผมปีนี้ AI ใหม่นะ ปูโยนี่คือเกมนี้คือเด่นมากๆครับผมได้ไปครับ 8.1 คือเข้าสกัดได้หมดครับผม คู่กับคาเซเลสคือสุดยอดจริงๆครับผมคาเซเลสนี่ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีจริงๆครับผมคือว่าถ้าคาเซเลสเข้าสกัดได้ก่อนหรือว่าแบบเข้าสกัดพลาดปูโยก็คอยเก็บกินให้นะครับผมแต่ว่าปูโยเข้าสกัดหนักแน่นจริงๆครับไม่ฟาวด้วยครับผมโอเคเลย เปิดตีนี่ก็คือไปทุกตำแหน่งจริงครับผมโอเคนะ ได้ไป 7.9 ครับผมคือปิดทองหลังพระจริงๆครับคือเข้าสกัดก็ดีเป็นตัวที่แบบว่าโอเคเลยครับผมคือโหดกว่าค่า stat ของเขาอีกนะครับผมโอเคเลยเปิดตีปีนี้คือรุกก็ได้เกมรับก็ดีโหม่งบอลก็ได้อยู่นะโอเคเลยครับผมเซอร์กี้โรเบโตครับก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีครับผม 7.4 นะเข้ากับคาเซเลสนะครับผมที่พูดไปแล้วก็เซอร์กี้โรเบโตนี่เกมนี้คือไม่ได้โดนอะไรมากครับผมคือมีเกมนึงนี่โดนเนย์มาร์ก็เกือบเสียหายเหมือนกันนะผมเจอเนย์มาร์เนี่ยโอเคนะถ้าเจอทัวร์ที่แบบมีความเร็วหน่อยก็ต้องเข้าสกัดดีๆหน่อยครับผมแต่เกมนี้ก็เจอรัดฟอร์ดนะแต่ว่ารัดฟอร์ดทำอะไรไม่ได้เลยครับผม มิเลน่าก็ถือว่าเติมเกมรุกก็ได้เกมรับก็ดีแน่นอนครับผมโอเคเลย 7.3 โอเคแล้วผมเกมรับเราใช้ได้เลยใช้ได้เลยเมสซี่นี่ได้ไป 7.3 ครับผมเพราะว่าทำหน้าที่เยอะหน่อยครับผมคือตำแหน่งจริงนี่เล่น CAM นะครับผมแต่ว่าลงมาช่วยเกมรับบ้างครับผมแล้วก็ลงมาล้วงบอลแล้วก็คอยจ่ายบอลให้เกมรุกนะครับผมโอเคนะเมสซี่แต่ก็มีจังหวะที่ได้ยิงอยู่ครับผมแต่ว่าก็ติดเซฟนะ แต่ก็แบบมุมมันแคบแล้วไงแต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่แบบเป็น playmaker ที่สร้างสรรค์เกมได้ดีจริงๆครับผมถ้ายืนตำแหน่งตัวนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยครับผมเพราะว่าปรับให้ไม่ยึดกับตำแหน่งนะครับผมก็วิ่งมั่วหมดนะครับผมโอเคนะเมสซี่แต่ก็อยู่ได้ครบ 90 นาทีแน่นอนครับผมโอเคนะบราโวก็ไม่ได้โชว์เลยครับผม โอ้โหได้ไป 6.8 นะครับผม clean sheet นะครับผมโอเคนะก็ประมาณนี้ครับทีนี้ใครที่เห็นแววตัวไหนหรืออยากลองตัวไหนก็ไปลองจับใช้สอยกันได้ครับผมหรือใครที่แบบเคยลองใช้ตัวไหนแล้วก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับผมก็โอเคนะทีมนี้สุดยอดจริงๆครับก็เหมือนเดิมครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมก็ด้วย ช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเจอกันเมสซี่ให้มาที่ลูกเดยองครับลูกเดยอง first touch อย่างสวยครับผมลูกเดยองแล้วซ้ายขวาได้หมดครับผมแล้วก็เรียบร้อยครับผม 1-0 ไปเลยสุดยอดครับผมลูกเดยอง เทนกระชามาเจอเมสซี่สกัดไว้ได้ครับ ลาคิติชให้มาที่เมสซี่โอ้โหดูครับ จ่ายมาถึงเมสซี่เฉยครับผมแล้วเมสซี่มาครับเห็นตัวนายมีแล้วผมเมสซี่เปิดมาเทลี่องลีโอ้โหมงชนเสาโอ้โหนิดเดียว เมสซี่ตัดมาได้องลีล้ำไหมขอยิงไปก่อนครับผมแล้วก็ไม่ล้ำครับผม 2-0 ไปเลยครับ นี่ครับสุดยอดครับเทลี่องลี อย่าตูเล่ลองปั่นดูอย่างตรงตัวปูโยนี่ครับโอ้โหปูโยสุดยอด แล้วองลีให้มาที่ ลูกเดยองลูกเดยองขอลองก็ชนเสาครับโอ้โหเมสซี่ปั่นด้วยขวายังติดเซฟอยู่ครับโอ้โหนิดเดียว ลาคีติสเปิดมาลูกเดยองได้หม่งก็เรียบร้อยครับผมโอ้โหดีครับองลีตัดมาได้ ลาคีติดดูครับลาคีติดปั่นด้วยขวาลูกนี้ก็เรียบร้อยครับผม 4-0 ไปเลยโอ้โหอองรีตัดมาได้ครับอองรี หลบมาได้หนึ่งอองรีดูครับอองรียังไปได้ครับอองรี โอ้โหเดียว โอเคเมสซี่มาช่วยได้ครับ แล้วฝั่งนู้นเอาโกะมาเร็วเดยองก็ปั่นง่ายๆแล้วผม 5-0 ไปเลยโอ้โห จับบอลมาดีเนมาลากมาเนมา จะทิ้งลูกนี้โอเคปูโยยังอ่านเกมดีครับผม มิรันดาให้มาลาคิติช เมสซี่ เลี้ยงมาเองครับริโอเนลเมสซี่โอ้โหเกือบผ่านนะผมโอ้โหล่วงไปเลยเมสซี่ แล้วแทงมาจังหวะนี้คาเซเลสยืนดีอยู่ครับผม ยังเป็นบอลของปารีสให้มาที่เมสซี่เอาผมเมสซี่เจอนี่ครับมิรันดาโอเค ลูเดยองให้มาที่อีวาลาคิติดปั่นด้วยซ้ายลูกนี้ครับเรียบร้อยครับผม นี่ครับสุดยอดครับลาคิติดเมสซี่มา เมสซี่ครับนี่ครับ คือปรับให้ ไม่เกิดตำแหน่งก็เล่นมา ฉีกมาทางปีกครับผมแล้วเปิดมาให้กับโอ้โหได้โหม่งลูกนี้ครับต้องปัดไปก่อนครับผมโอ้โห ลิ้นพันครับผมเมื่อกี้นี้ ครับลาคิติด จะได้เปิดมาลูกนี้ยาตูเล่นี่ครับโขกไปครับผม 2-0 ไปเลยโอ้โหไม่ครับ สุดยอดครับยายาตูเร่ ลากิติด corner มาลูกนี้ลูกเดยองได้โหม่งยังเข้ามือดอนนารุม่าครับผม ยังถึงเอ็มบัปเป้ครับผมเอ็มบัปเป้เจอคาไซเลสครับผม แล้วเทเรองลี first touch มาครับเทเรองลีดูครับโอ้โหปีนี้ ความไวดีจริงๆครับผมแล้วยิงลูกนี้โอ้โหยังเซฟครับ มาเกเรเล่ โอเคครับ อย่างครับลาคิติดให้มา เมสซี่ให้มาที่เทรี่องลีครับไปแล้วครับผมองลี ล็อกเข้าขวาแล้วก็ปั่นลูกนี้ครับเรียบร้อยครับผมนี่ครับ 3-1 ไปเลย เทรี่องลีครับองลีให้มาที่ลูเดยองเอาครับผมเทรี่องลี อองลีลองเข้าขวาเหมือนเดิมแล้วลองปั่นดูลูกนี้ปัดไปได้ก่อนแล้วลูกเดยองจะโหม่งครับโอ้โห ยังติดบล็อกครับผม โอ้โหดูครับ เนมากระชากหนีมาได้แต่ว่า มีเปอร์ตีมาซ้อนแล้วก็ยังไงโอเคครับสวย เอาดีมาใหม่ ลูกเดยอง first touch ไม่ดีครับผมจังหวะนี้ เปิดตีนี่คือยืนดีครับเนี่ยเปิดตีของแท้ครับ แล้วอองลีดูครับ first touch ทีอย่างโกงครับผมดูครับ เทอรี่อองลีลองหวดไปเลยครับโอ้โหยังเซฟไม่ได้ครับ ไปแคม วีเดนด้า เก็บได้เอาดิ ให้มาที่เปิดตีครับเติมมาแล้วแล้วให้มาที่ลูกเตยองหัวลูกนี้โอ้โหบอลชนคานแล้วบอลยังไม่ข้ามเส้นครับผมโอ้โห น่าเสียดายครับจังหวะนี้ แล้วจะโดนสวนแต่ว่าปูโยก็ดักไว้ได้ครับผม นะครับเอาทุ่มมาไม่ดีครับเมสซี่ ฝั่งนู้นโอเคเจอคาเซเลสดักไว้ได้ลาคิดิตให้มา เปิดตีไม่ลงแล้วครับผมเปิดตีโอ้โหดูครับ สุดยอดครับเปิดตีของดีให้มาที่ลูกเดยอง first touch ไปครับแล้วลูกเดยองจะลองจบสกอร์ดูครับผมเรียบร้อยครับผมซ้ายขวาได้หมดอยู่แล้วครับผม 4-1 ไปเลยครับจากลูกเดยอง เอ็มบัปเป้หลบมาได้แต่ไม่ผ่านปูโยครับผมโอเค เลยให้มาโอเคปูโยนี่ครับ สุดยอดครับเข้าบอลแน่นจริงๆปูโย เมสซี่ดักไว้ได้เอาครับผม ลูกเดยองมาครับทำชิงกัน2คนแล้วลูกเดยองให้มาที่เมสซี่ไปแล้วผม first touch มาจังหวะนี้เมสซี่ปั่นโค้งๆด้วยซ้ายครับ เรียบร้อยครับผม 5-1 ไปเลยสุดยอดครับ เปิดตีเนี่ยครับโอ้โหดูครับเปิดตีสุดยอดจริงๆครับเปิดตีปีนี้ แต่ว่าโอเคยังไงยังชิงเหลี่ยมกันอยู่ครับเนย์มาร์ โอ้โหบู๊มาได้โอเคครับคาเซเลสเคลียร์มาก่อนเลย หลาคีติดจะลองไปเองครับผมยังไม่ได้เมสซี่จะได้ส่วนครับจังหวะนี้ เจอมิรันดาโอเค